สวัสดีเจ้า ครัวคุณพิวปาแอลปากินปาม่วนเจ้า วันนี้น้องพิวจะปามาแกงนอนะเจ้า บ้านน้องพิวเป็นห้องนอกิมจูนะเจ้าได้มาสดๆจากไร่นะเจ้า หนึ่งหางใหญ่ๆจีนะ ได้หลายถ้วยเลยนะเจ้า ไปเดี๋ยวเราเอานอไปล้างกันก่อนนอ เอามาล้างนอล้างนอแกะเปลือก เราจะฝานเจ้า เอาแกงแบบ แกงแบบนอฝาน นอจี้ต้องฝาน แล้วก็เอาแกงนะเจ้า แต่ถ้าเป็นนออัน นอไล่ ส่วนมากก็จะเอาตุ๊บนอนอไล่มันจะเป็นอันน้อยๆเรียวๆ นี่ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดแล้วก็ฝานเลยนะเจ้า เพราะว่ามันจะมีเศษดินเศษหยังเนาะ เพราะว่าเราขุดเอาในดินนะเจ้า อ่า เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาฝานกันเจ้า อืม นอสดๆอีจะหวานจวกๆเลยนะเจ้า ขุดมาปุ๊บต้องแกงเลย ช่วงนี้ คุณพิวจะบ่ค่อยได้ทำคลิปแต่ใดนะเจ้า เพราะว่าช่วงนี้ จะได้ดีคิดคอนเทนต์บ่ค่อยออกเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันสถานการณ์โควิดด้วยนะเจ้า ไปตั้งใดก็บ่ได้ อยู่กับแถวบ้านนี่นะเจ้า บ่ได้ไปโละแอวตั้งใด บ่ได้ไปโละซื้ออะหยังมาทำกินนะเจ้า ก็เข้าป่าเข้าไห่เข้าดอย <laughs> ได้นอมา <laughs> ใครใครคือคุณพิวย่าอะหยังลงคลิปก็ อ่าเม่นมาใต้คลิปก็ได้นะเจ้า ช่วงนี้ก็ทำเกี่ยวกับอาหารบ้านๆเขาไปก่อนเนาะเจ้าเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ อย่างว่านะเจ้าไปไหนบ่ได้ โควิดมันหลาย ไปตั้งใดก็มีแต่โควิด วันนี้ก็กิน วันนี้ก็ทำแกงนอไปกันนะเจ้า กินแกงนอเจ้า อาหารบ้านเฮา แกงหน่อใส่น้ำปูนะเจ้า ก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องพิวตัวนะเจ้า ก็ไปตั้งใดก็ระวังกันตัวนะเจ้า ใส่แมสพกเจลน้องพิวไปแขกกาดบ้านเฮานี่น้องพิวก็เอาเจลเอาแมสเอาแอลกอฮอล์ไปตัวนะเจ้าเวลาเฮาไปจับจ่ายซื้อของเฮาก็ป้องกันตัวเก่าไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าวันไหนมีอ่าฝนตกนะเจ้ามีกบมีเขียดเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเนาะน้ำพริกกบน้ำพริกเขียดเออน้ำพริกกบดีกว่าน่าสนไปโลไปไปเรียนส่องกบ <laughs> เนาะไปตัวป่อส่องกบเนาะ
อืมเข้าทางอยู่แล้ว
น่ะเดี๋ยวถ้าวันไหนเดี๋ยวต้องดูกันนะเจ้าถ้าฝนตกอีนะแถวบ้านน้องพิวกบนักกบนักเขียดนักเจ้ากบในตรงในนาอย่างนี้เจ้ามันสะอาดเนื้อมันแน่นมาทำน้ำพริกอร่อยวันนั้นก็ทำไปกำละแต่ว่าน้องพิวเหมือนตันได้ลงคลิปเดี๋ยววันหลังถ้าได้กบมาจะได้น้องพิวจะทำคลิปน้ำพริกกบนะเจ้ารับรองว่าอร่อยเหมือนกันอ่ะอันนี้เขาก็เสร็จแล้วอันนี้เนาะเขาฝานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาไปก่อไฟต้มหนอทิ้งไว้นะเจ้าไปอืมก็ถ้าบะมีอันเอ็กแงกอีมันก็หวานเอ๊ะไม้อ่อยไฟก็ไม่มีเอาใจกระดาษทิชชู่จุบน้ำมันเอานะเจ้าเป็นวิธีการที่ก่อไฟเร็วหันมาให้เราเสียฝีมือจ้ะใส่น้ำเขาก็ใส่นอเดี๋ยวเขาไปตั้งไฟนะเจ้าอืมขาวๆเมาะๆหวานจวกๆแน่นอนนอสดๆจากไหลใช้มือละเออให้มันท่วมโอเคเราไปตั้งไฟ
เดี๋ยว
ระหว่างที่เราตั้งหม้อต้มเออตั้งหม้อต้มหนอทิ้งไว้นะเจ้า เราจะไปเก็บผักผักละผักแคเอามาใส่ แกงหนอนะเจ้า ไปเอาไปเก็บผัก ยายเงา มาขอผักละผักแขเจ้า มาป้าไปชมสวนยาย ป้า ชมสวนป้าโอ้ อะไรคุณกอ มะม่วงหาวมะนาวโฮ อ่าในสวนนี่นะมีครบทุกอย่าง ในสวนนี่มีครบทุกอย่างก็
ยังไม่เอาไปได้
ผักสมุนไพร วันนี้จะวันนี้เจ้าจะแกงนอหลวดอัดคลิป เลยว่ามาเอาผักละกับผักแข
เออ นี่หมาพอคลิปไม่เงายอมยำเฮ็ดจมูกหมู
แต่โอ้โหผาด ยำเฮ็ดจมูกหูมันเป็นนั้นจะได้เฮ็ด
พอที่ไม่เงาส่งไปข้อความเลย
ระวังงั้น
ลูกหลาน
หมด
ทำไง
ป่ามะม่วง ป่ายายนี่มะม่วงยังนี่แกนใหญ่ๆนี่
ม่วง
ยาย ยายมะม่วงแกนใหญ่ๆนี่มะม่วงอย่างก็ มะม่วงเขียวใหญ่ โอ้ยนี่อันนี้ยังใหญ่แต่เดี๋ยวนะเจ้า แต่ฝ่ามือนี่แล้วพอแล้ว ถ้าใหญ่นี่แกนหนึ่งกี่กิโลหายายเงา โอ้โหแกนกิโลไปปุ่นอะปุ่นปุ่นเริ่มใหญ่แล้วนั่นน่ะนั่นน่ะสักกึ่งกิโลโลปลายก็ไผ่กันนี่เนาะ มาหู้นี่เนาะ
ถ้าชอบประมาณนั้นนะ
ยำเฮ็ด เฮ็ดอย่างก็
จมูกหมู
เฮ็ดจมูกหมูว่าช่วงนี้เจ้าหันเขาเอาเฮ็ดมันลงขนาด มันเนาะเฮ็ดโคนนี่ก่ะ
ก็มีคน
เฮ็ดโคนนี่แหละ อ้ามันเอาหม้อขนาด
เออ ก็พี่ก้น
อยากได้พักปลอดสารพิษต้องมาสวนยายเงา
เป็นขนาดจะเสียงละ
ข้างหน้าข้างหน้าน้องพิวชอบเอาไปพัดค่ะข้างหน้าบ่อยๆนะเจ้า มาเอาที่สวนยายเงานี่ สิบบาทได้ไพ่
ได้เลยครับ
<laughs> ได้หลายได้สองขาบก็นะนั่นยายยังไง
เอาก็พริกมันล่มแม่เอาก็พริกขึ้น
มัดก็พี่ วิธี วิธีทำคือเก้าพริกล่ม เพราะว่ามันช่วงนี้มันเป็นฝนเป็นลมเนาะ แล้วก่อน
เนี่ยเก็บปะคะไปเนี่ยพอพริกว่ามา
พอดีเลยเอาพริกไปจีใส่แกงนอ
ลูกไม่ได้เข้าสวนเพราะว่า
หม้อขนาดเม็ด
กูเตี้ยก็ยุ่งกับหลาน
เห็นลุงกิ้งปลาตรงขี่รถไปปุ๊บ
เออ บ่เฮิดบ่ห้อยก็มีนี่แล้วดู เดี๋ยวก็พัฒนาสวนใหม่
เจ้าอาจจะแกงใส่น้ำปูมะม่อนะเนี่ยได้นอ แบบว่าคุดคุดเอาไงยาย
มาคุณ
นอคุณ
อ๋อ
วิวเล่าเพลงไปไหน
ขอแล้ว
เปิดหน้าก็ได้เนาะเป็นยัง
เนาะ โควิดนี่ขนาดอยู่ในสวนผักยังใส่ อยู่เกินสองคนแล้วไง ดู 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 พอละใส่หนักมันจะเผ็ด
มะนาวเดี๋ยว
โอ้ดูบรรยากาศนะตั้งหลัง ดีบรรยากาศนะ
ตั้งหลังเป็นตุ่ง ตั้งหลังเป็นตุ่งเป็นนาฝนตกฟ้าห้องมาเขาก็มาโซะเขียดซองเขียดกันนะเจ้าบ้านเฮามันต้องปลอดภัยเนาะลากิน
แรง
โอ้ ยายกินข้าวไปแล้วกะ ยายบอกกินข้าวแล้วกะ กินข้าวเจ้าไปแล้ว ลมก็ในน้องม่วงเลยเนาะ เดี๋ยวอันจะไปลักเอา
มะม่วงนี่เป็นห้ามเด็ดอ่ะ
เด็ดได้เลย
กินจุก้อมดีอะ
กินเลยอ่ะ
ห้ามเด็ดครบเอา
อ่ะ
เอาน้ำจิ้มมาจิ้มเอาจูเก้า
เออวันหลังนะ
โหระพาใบสวยๆแนะนำเจ้าของสวนกันนะเจ้า
โอ้ย
อันอันนี้เป็นยายยายเงานะเจ้ายายดวงงาเป็นป้าของแฟนน้องพิวเองนะเจ้า ใครได้พักสดๆพักปลอดสารพิษก็มาบ้านยายเงานี่นะเจ้า ฝากต้องไว้กับยายเงาหลายคาบแล้วนะ ขอบคุณเจ้าเดี๋ยว
ผักเพชรเออบริเจ้า
เดี๋ยวไปขอ
ผักเพชรผักขาผักแกงสะกบ
ดอกอ่าเออ
บอกกบก็มีบ่ละ บอกกบ
ก็พอมี
บอกกบนะเนี่ยดูบอกกบยาย
ก็
กบเลี้ยง
เดี๋ยวนี้ตุ้ย
อุ้ยตัวไปตัวน้อย
ก็เลยอาหาร
ตัวใหญ่ อ้า
เอามือเอามือ ลงไป
อืมครบ
ไปเดี๋ยวมันจะขำใส่กันวะ
ไป
นี่
อันนี้ผักไผ่ หอมดวน
เอาขนาดนั้น
อืมอันนั้นพักพัก
มาพักน้ำไม่ได้ใส่เนาะ
พัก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 อย่างก็ตองตองข้าวตอง อันนี้ข้าวตองข้าวตอง ผักข้าวตอง
รอแกงนอ
แกงนอเจ้า แมรี่ แมรี่ถามว่าย่ายังกินน่ะ แกงนอ สดๆจากสวน สวนยายเงา
ใส่หลายก็
เอานิดน้อยให้มันหอมกับป๊อกไปก่อน มันตั้งเหตุ หมด แมรี่ยังกิน แกงป่า แกงปลา แกงกบ แกงเขียดกันช่วงนี้ แกงหน่อ แกงเห็ด เอาแค่นี้แหละเอาไปเยอะ
ไป ไปไหนกันต่อ
ไปผักแคบ้านเขาก็มี
ไป
เนาะผักแคตีบอน้ำบอหัน
ไม่ได้อ่ะ
โอเค ไปเดี๋ยวเขาไปพอมอนอกันต่อ นะเจ้ามาเก็บผักแคกันต่อ ผักแค หยอดมะเมาะ ดู ธรรมชาติไม้ใหญ่ๆ อ่าเรียบร้อยได้ครบละ ผักละผักแคพริก เดี๋ยวเราไปดูหม้อนอแล้วเราก็จีพริกใส่ตัวนะเจ้า อุปกรณ์เขามีแค่นี้ แค่นี้ก็อร่อย กินกับแกงนอ นะเจ้าต้มได้มาสักกำแล้วนะเจ้า อืมเดี๋ยวเห็นสักกำนึงนะเจ้าเนาะ อ่าเรียบร้อยนะเจ้าพริกกับกระเทียมที่เขาจีตะกี้เขาก็จะเอามาตำนะเจ้า ใส่ลงไปเลยนี่ นี่ โอ้โหใส่ดำๆออกหน่อย กันมะเร็ง ใส่เกลือให้หน่อย มันมีอะไรอย่างนักเจ้า พริกกระเทียมเกลือ เดี๋ยวนอเขา ใกล้จะหวานใกล้พอมันสุกแล้วมันหวานแล้วเขาก็เอาพริกเข้าไปใส่นะเจ้าปรุงเครื่องแค่นั้นก็ได้กินแล้ว แกงหน่อไม้กับข้าวเหนียวเหมาะๆเรียบร้อย ตำมุบมุบมาบมาบ คนห้องตำมุบตำมาบ นี่ เรียบร้อยแล้วพริก มาดูมาดูแกงหน่อเขาต้มไว้โอ้โห เราจะมาปรุงกันแล้วนะเจ้า นี่ใส่พริกที่เราตำไว้ตะกี้นะเจ้า ใส่ลงไปเลย เครื่องปรุงมีบักกี้อย่างเจ้า พริกกระเทียม ใส่ผงนัวให้หน่อยนึง นิดเดียว อ่า หน่อมันหวาน หน่อมันตึงหวานธรรมชาติอยู่แล้วนะเจ้า ใส่เกลือ ตะกี้เราใส่ไปในหั่นน้อยแล้วเนาะ เราใส่มาอีกก่อน เดี๋ยวจิ้มดูก่อนว่ามันจะเป็นจะได้นะเจ้า ง่ายๆ แกงหน่อบ้านเฮานี่นะ ข้าวนอไม้มันตึงอร่อยหวานอยู่แล้ว แล้วก็ที่ขาดมาได้เลยนะเจ้า เปาะที่ขาดไม่ได้คือ นี่ <laughs> น้ำปูเจ้า พระเอก นางเอก โอเค ใส่เยอะๆ เข้าจึงดำขี้ลิบุเนาะปอเนาะ เหมาะ แกงนอใส่น้ำปู
น้อยปล่อย
น้อยลำไปกะ <laughs> อันนี้ยังหวานน้อยอยู่กะ เดี๋ยวเขาค่อยเพิ่มแหมกำนะเจ้า
อืมเติมในหม้อ
อืมเดี๋ยวเราเพิ่ม
เติมในถ้วย
นี่ อันนี้แกงนอต้องแกงกับ กับทานอะกับไฟเนี่ย มันถึงจะแบบได้บรรยากาศโดยอ๋อใส่น้ำปูน้อยบอก
มาแล้วเจีย
เราชอบความเข้มข้น คนเหนือจะแกงนอจะใส่น้ำปูนะเจ้า จะแตกต่างจากภาคอีสานเนาะ ตรงนี้แหละ เคล็ดลับของแกงนอหม้อนี่คือน้ำปูนะเจ้า อย่างอื่นเราไม่ต้องได้เติมแล้ว เกลือพริกอย่างจับเรียบร้อยแล้ว ยิ่งดำยิ่งเหมาะ <laughs> น้ำยิ่งดำยิ่งอร่อย ตอนนี้ <laughs> ดูฝนจะตกแน่นอน แมง แมงเมาเต็มเลย อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เขาก็จะใส่ผักแคนะเจ้าใบชะพู แล้วก็ตอนนี้มันทุ่มป่ายแล้วนะเจ้าเนาะ ป้าหลวงก็ประกาศเตือนเรื่องโควิดนะเจ้า ออกตรวจเรื่องเรื่องโควิดกันตัวนะเจ้า นอเขาก็จะได้กินแล้ว ตบท้ายด้วยใส่ผักนะเจ้า ผักแค นี่ผักแค ผักละ โกนเป็นอันเสร็จพิธีนะเจ้า เรียบร้อย